นำเสนอโดย Man City Fan Thailand ตัดเกรด แข่งแมนซิตี้ แผงรุกไม่เลว แผงหลังอย่างแบด ตัดเกรด แข่งแมนซิตี้ เกมแบ่งแต้มเชลซี ถือเป็นเกมระดับไก่ย่างห้าดาวอย่างแท้จริงสำหรับสงครามแข่งระหว่างเชลซีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้สองทีมมหาเศรษฐีเมืองผู้ดีที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน ซึ่งเรือใบสีฟ้าบุกไปเก็บแต้มได้แค่หนึ่งแต้มเท่านั้นจากผลเสมอ สี่ต่อสี่ เนื่องจากสิงห์บลูเปิดเกมบุกสู้แบบยิบตาจนทำให้แชมป์เก่าประสบกับปัญหาหนักอกไม่ใช่เล่น โดยเกมนี้ขุนพลของเป๊ป กวาร์ดิโอลาได้คะแนนความสามารถดังต่อไปนี้ โดย สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่ลงสนามมีดังต่อไปนี้ เอเดอร์สันผู้รักษาประตู หกจุดห้า คะแนน เซฟลูกอันตรายได้ไม่น้อย แม้จะเสียไปถึง สี่ ประตู โดยนอกจากการปัดลูกฟรีคิกจากริชเจมส์แล้ว มือเก่าทีมชาติบราซิล ยังเซฟลูกยิงจ่อๆจากโคลพาเมอร์ได้เช่นกัน แม้สุดท้ายจะโดนสอยตาข่ายตามตีเสมอ สี่ต่อสี่ จากลูกโทษในช่วงทดเวลาเจ็บ ไคลวอลเกอร์ หก คะแนน เจองานยากในการตามประกบราฮิมสเตอร์ลิง แต่ไม่ถึงกับก่อความผิดพลาดชนิดเข้าตากรรมการ มานูเอล อาคันจี เจ็ด คะแนน โขกลูกโยนจากเบร์นาโดซิลวาตามตีเสมอให้ทีมได้ สองประตูต่อสองในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งแรก เป็นแผงหลังที่เล่นได้แข็งแกร่งที่สุดของทีม รูเบน ดิอาส ห้า คะแนน ไม่ใช่เกมที่ดี ออกลูกโฉงฉางหลายหน และสุดท้ายก็มาทำเสียลูกจุดโทษในช่วงทดเวลาจนทีมต้องโดนแบ่งแต้ม ยอสโก โกดิโอ ห้าจุดห้า คะแนน ก่อความผิดพลาดจนทีมเสียประตูให้เชลซี ยิงแซงนำสองประตูต่อหนึ่ง ไม่อาจหยุดเกมรุกที่จัดจ้านของเจ้าบ้านได้ โรดี้ เจ็ดจุดห้า คะแนน เกือบเป็นฮีโร่ของทีมอยู่แล้ว เมื่อส่องไกลฉลับติอาโกซิลวา ตุงตะข่ายให้เรือใบสีฟ้านำหน้า สี่ประตูต่อสาม มีอิทธิพลในแดนกลางของทีม เช่นเดิม บาร์นาโดซิลวา แปด คะแนน สาดบอลยาวให้ทีมได้ลูกโทษลูกแรกของเกม และโยนบอลให้อาคันจีโขกตุงตะข่าย เป็นนักเตะที่เรือใบสีฟ้าขาดไม่ได้ เนื่องจากสร้างประโยชน์ให้ทีมได้ทุกนัดจริงๆ เชเรมี่โดกู ห้า คะแนน ขาดความมั่นใจเห็นเห็นและได้ใบเหลืองในครึ่งหลัง ข้อหาทิ้งตัวล้มในกรอบเขตโทษ ก่อนสบโอกาสทะลุเข้ายิงในกรอบเขตโทษ แต่ไม่ผ่านการเซฟของโรเบอร์ซันเชส ฟิลโฟเดน หก คะแนน หาจังหวะยิงประตูได้อย่างช่ำชอง แต่เฉี่ยวไปเฉี่ยวมาและประสานงานกับเพื่อนได้ดีเหมือนเคย คูเลียน อัลวาเรส หก คะแนน เงียบไปหน่อย ไม่ค่อยมีส่วนร่วมในเกม และโดนถอดออกให้มาเตโอ โควาซิชลงเล่นแทนในช่วงที่เจ้าบ้านบุกหนัก เออร์ลิง ฮาลันด์ แปด คะแนน ใช้โอกาสไม่เปลืองกดได้ถึง สอง ประตู ยังรักษามาตรฐานการยิงประตูได้แบบไม่ตกหล่น ในส่วนของตัวสำรอง แจ็คกีริกแทนโดกูในนาทีที่ ห้าสิบเก้า ห้า คะแนน ได้ลงบูเนื่องจากโดกูมีใบเหลืองติดตัว และพยายามจะพาบอลบุกตะลุยทางด้านซ้ายตลอดเวลา แต่ไม่ถึงกับมีพิษสงอะไร มาเตโอ โควาซิชแทนอัลวาเรสในนาทีที่ เจ็ดสิบเก้า ห้า คะแนน ได้ลงเล่นเพื่อทำหน้าที่เบรกเกมในแดนกลางของทีมเก่าช่วงที่เชลซีคึกสุดขีดแต่ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นเลย และนี่ก็เป็นการตัดเกรดแข่งแมนซิตี้นัดบุกเยือนเชลซีสุดมัน สี่ประตูต่อสี่ แบ่งไปคนละแต้ม งานนี้ใครเด่นใคร drop ก็ดูเอาแล้วกันนะครับ มันไม่แฟร์ คิดได้ยังไงเจอเก้นคล็อปจวกพรีเมียร์ลีกจัดโปรแกรมแปลกเกมเยือนแมนซิตี้ เจอเก้นคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลออกโรงเฉ่งฝ่ายจัดการแข่งขันของพรีเมียร์ลีกหลังจากหงส์แดงกับแมนซิตี้มีโปรแกรมฟาดแข่งกันเป็นคู่แรกของวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ทั้งที่ตอนนั้นนักเตะของทั้งสองทีมจะเพิ่งเสร็จสิ้นการรับใช้ทีมชาติมาหมาดๆโดยบอกว่าโปรแกรมแบบนี้มันจะทำให้ทีมของตนได้รวมตัวซ้อมกันแค่ครั้งเดียวเท่านั้น เจอเก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลตำหนิฝ่ายจัดการแข่งขันของพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ตัดสินใจให้ทีมของตนกับแมนซิตี้เตะกันเป็นคู่แรกของวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ ลิเวอร์พูลเพิ่งจะเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดมา สามประตูต่อศูนย์เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาจนทำให้พวกเขาขึ้นเป็นรองจ่าฝูงก่อนที่พรีเมียร์ลีกจะเบรกทางให้กับทีมชาติและโปรแกรมแรกของหงส์แดงหลังจากจบช่วงโปรแกรมทีมชาติคือการออกไปเยือนแมนซิตี้ คล็อปเผยว่าบรรดาลูกทีมของตนตอบสนองกันได้ดีเลยทีเดียวแต่ตอนนี้พวกเขาต่างก็ต้องไปเล่นเกมทีมชาติเมื่อถึงเวลาที่เรากลับมารวมตัวกันแล้วนะเราก็จะได้ซ้อมร่วมกันแค่หนเดียวก่อนที่จะไปเยือนแมนซิตี้ในเวลา สิบสองจุดสามศูนย์ น.ของวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้หรือ สิบเก้าจุดสามศูนย์ น.ของวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนตามเวลาประเทศไทย วันนี้เราชนะดังนั้นมันเลยไม่มีใครที่จะมาพูดได้ว่าผมบ่นเรื่องโปรแกรมแต่คุณตัดสินใจให้เกมแบบนี้เตะกันตอนเที่ยงครึ่งของวันเสาร์ได้ยังไง พูดกันตามตรงเลยนะคนที่มีหน้าที่ตัดสินใจในเรื่องนี้นะไม่มีอารมณ์ร่วมกับเกมฟุตบอลเลยมันเป็นไปไม่ได้เลยที่ควรจะจัดโปรแกรมแบบนี้ฉะนั้นเป็นช่วงเวลาที่คนทั่วโลกจ่ายเงินกันมากที่สุดเพื่อชมเกมฟุตบอลแล้วแล้วก็มันก็หมายความว่ามันเป็นเรื่องลับสุดยอดจนเหมือนกับไม่มีใครเคยบอกเรามาก่อน ผมไม่รู้หรอกว่ามันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าผมไม่รู้จริงๆ คุณให้สองทีมที่มีนักเตะทีมชาติรวมกันน่าจะสามสิบคนมาเตะกันในช่วงเวลานั้นแถมนักเตะจากชาติในทวีปอเมริกาใต้ต่างก็เดินทางกลับมาด้วยเครื่องบินลำเดียวกันด้วย พวกเขาบินกลับมาด้วยกัน เราให้พวกเขาขึ้นเครื่องบินมาจากอุรุกวัย บราซิล อาร์เจนตินา และโคลัมเบีย พวกเขากลับมาถึงที่นี่ด้วยเครื่องบินลำเดียวกัน มันบ้าบอมากๆ แต่เราต้องทำให้มั่นใจว่าเราจะพร้อมแล้วนะ งานนี้เจอร์เก้น คล็อปป์ก็ออกมาโวยฝ่ายจัดว่าจัดโปรแกรมแบบนี้มันเหมือนการแกล้งนักเตะของเราชัดๆ แต่ยังไงซะ โปรแกรมออกมาแล้ว งานนี้หงแดงก็คงจะหนีไม่พ้น เอาเป็นว่าโปรแกรมทีมชาติก็มีเตะกันทั้งสองทีม ก็คงจะไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ เจอเก้น คล็อปป์ สิงห์ดุ ผลเสมอแฟร์ดี เป๊ป กวาร์ดิโอลาชูเชลซีดุดันไม่เกรงใจใคร เป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้กล่าวยกย่องเชลซีว่าเล่นเกมรุกได้อย่างดุดัน และสร้างปัญหาให้กับเรือใบสีฟ้าอย่างมหาศาล ซึ่งผลเสมอ สี่สี่ ในเกมพรีเมียร์ลีกที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน ถือว่ายุติธรรมแล้ว กูดิโอลาเปิดปากยอมรับว่าเป็นเรื่องยากที่แมนซิตี้จะคว้าสามแต้มไปจากเชลซีได้เนื่องจากมาริซิโอ โปเชติโนกำลังสร้างทีมได้ดี และสิงห์บลูจะเป็นทีมที่น่าเกรงขามอย่างยิ่งในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้า มันเป็นการโฆษณาที่ดีสำหรับเกมที่ entertain ของพรีเมียร์ลีก และทั้งสองทีมต้องการชัยชนะ ผมไม่สงสัยเลยว่าเชลซีที่เปลี่ยนแปลงไปอีกทีมจะมีทีมและนักเตะที่วิเศษ เรารู้ว่าพวกเขาเล่นได้ดีเสมอในเกมที่เจอกับทีมใหญ่ เราประสบกับปัญหา control เกมได้ลำบากกับเชลซี และพวกเขามีคุณภาพไม่ว่าจะเป็นโคพราเมอร์เรื่อยไปจนถึงมิเคโลมูริก พวกเขาเลี้ยงบอลและวิ่งได้ดี มันก่อความยากลำบากในการ control เกมของเรา พวกเขาดุดันมาก เรามีจังหวะของเราเหมือนกันต่อการบุกแบบจู่โจม สองหรือสาม ครั้ง ซึ่งเรายิงประตูไม่ได้ทั้งทั้งที่โอกาสเปิดกว้าง แต่เกมเป็นไปอย่างสูสีตั้งแต่ต้นจนจบ มันเป็นเกมที่ยากแต่ผลลัพธ์ยุติธรรมดี ผมขอแสดงความยินดีต่อทีมของเราที่จะได้เบรกกันอีกหน และเราเข้ารอบถ้วยแชมเปี้ยนลีกไปแล้ว เราสามารถกลับมาเล่นได้หลังเกมทีมชาติและเดินหน้ากันต่อทันที นอกจากนี้กูดิโอลาถูกถามว่าชอบผลเสมอ หนึ่งหนึ่ง มากกว่า สี่สี่ ไหม ซึ่งเขาเอ่ยว่ามันจะเป็นยังไงก็ต้องเป็นอย่างนั้น ผมอยากชนะ เจ็ดศูนย์ มากกว่า แต่มันไม่เกิดขึ้นในเกมระดับนี้ ซึ่งเชลซีเป็นทีมที่วิเศษ ผมไม่รู้ว่าเรามีโอกาสยิงประตูกี่ครั้งในเกมนี้ แต่สุดท้ายแล้วทั้งสองทีมพยายามกันอย่างเต็มที่ เราเกือบชนะอยู่แล้ว แต่การทดเวลา แปด นาทีนับว่ายาวนาน ลิเวอร์พูลไม่ชนะที่นี่ พวกเขาดีกว่าอาร์เซนอลมาก นี่คือเชลซี พวกเขาอยู่ไม่ไกล พวกเขามีศักยภาพ พวกเขามีความเร็ว พวกเขามีตัวสำรองที่ดี เชลซีกำลังสร้างทีมขึ้นมา และมันจะถูกตัดสินในอีกสองปีข้างหน้า และนี่ก็เป็นคำกล่าวของป๋าเป๊ปที่ออกมาสู่ฮกเชลซีว่าเป็นทีมใหม่ที่เล่นได้อย่างดุดัน และพร้อมจะก้าวขึ้นมาเป็นแนวหน้าของพรีเมียร์ลีกในอีกสองปีข้างหน้า เช่นเดิม อัปเดตกัปตัน KDB คืนสนามเมื่อไหร่ เป๊ป กูดิโอล่าอัปเดตความฟิตเควินเดอะบอย เป๊ป กูดิโอล่าผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เผยความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับเควินเดอะบอยกองกลางคนสำคัญว่าจะกลับมาลงบูได้เมื่อไหร่หลังประสบปัญหากับอาการบาดเจ็บหนัก เดอะบอยร้างสนามไปตั้งแต่เกมเปิดซีซั่นเดือนสิงหาคมเนื่องจากเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนัดที่เรือใบสีฟ้าชนะเบอร์ลี่ซึ่งเป็นปัญหาที่สตาร์ทีมชาติเบลเยียมเคยเจ็บมาก่อนและสุดท้ายเขาตัดสินใจเข้ารับการผ่าตัด ต่อปัญหาดังกล่าวเชื่อกันว่าเดอะบอยจะร้างสนามไปนาน สาม เดือนกระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนก่อนเกมพรีเมียร์ลีกบุกไปเยือนเชลซีกุนซือชาวสเปนนิดเผยความคืบหน้าของจอมทัพคนสำคัญว่าพร้อมคืนสนามเมื่อไหร่ ผมคุยกับเขาแล้วและเขาบอกว่าเขารู้สึกดีกูดิโอล่าให้สัมภาษณ์ เขายังไม่ได้ซ้อมกับเราและผมไม่รู้ว่าเขาจะซ้อมได้เมื่อไหร่ผมบอกได้แค่ว่าเขาผ่านมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วก่อนที่จะได้ร่วมซ้อมกับเราอีกหน ทั้งนี้แมนซิตี้จะเปิดศึกกับลิเวอร์พูลที่เอทิฮัดสเตเดียมหลังพ้นช่วงพักเบรกทีมชาติในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนโดยกูดิโอล่าคาดว่าเดอะบอยจะเริ่มลงสนามซ้อมได้ในช่วงปลายเดือนนี้ เรียกว่าเป็นข่าวดีและความคืบหน้าของกัปตัน KDB งานนี้ก็ขอให้นายหายไวๆกลับมาช่วยทีมในช่วงคับขันแบบนี้ด้วยนะครับกัปตัน ไอ้ลิงสุดปลื้ม รู้สึกดีจริงๆราฮิมสเตอร์ลิงปลื้มซัดประตูช่วยเชลซีแบ่งแต้มแมนซิตี้ ราฮิมสเตอร์ลิงแนวรุกจอมพริ้วของเชลซีสุดแฮปปี้ที่ยิงประตูในแมตช์เปิดบ้านเสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้สุดมัน สี่ประตูต่อสี่ ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาแมตช์นี้สเตอร์ลิงกับพาเมอร์อดีตแข้งเรือใบสีฟ้าสามารถสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการช่วยกันยิงคนละประตูส่งผลให้เจ้าบ้านสามารถแบ่งแต้มกับจ่าฝูงได้อย่างสุดยอดสเตอร์ลิงเปิดใจว่ามันเป็นเกมที่ดีเราต้องการชัยชนะในเกมนี้และอยากเก็บชัยชนะต่อเนื่องจากเกมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยชัยชนะในแมตช์กับท็อตแนมสร้างแรงกระตุ้นด้านจิตใจให้กับเราการยิงประตูได้เป็นความรู้สึกที่ดีมากๆแต่คุณต้องจำเอาไว้ว่านั่นคือสโมสรเก่าของคุณ เราพยายามต่อสู้อย่างเต็มที่ตอนที่ตามหลังและกลับมาสู่เกมได้นั้นเป็นการแสดงให้เห็นถึงสภาพจิตใจของเราเราพยายามที่จะค่อยๆสร้างเกมอย่างช้าๆแต่มีความแน่นอนบางครั้งอาจจะมีช่วงฟอร์มย่ำแย่ไปบ้างแต่เรากำลังค่อยๆพัฒนาไปทีละก้าว ผมมีช่วงเวลาที่ดีเยี่ยมกับแมนซิตี้หลายๆคนรู้ถึงสิ่งที่ผมสามารถทำได้แน่นอนว่าผมรู้สึกภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมกับเกมนี้ที่นี่อดีตเด็กปั้นหงแดงลิเวอร์พูลกล่าวทิ้งท้าย ก็เรียกว่าเป็นความภาคภูมิใจที่แฟนเรือใบไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่แต่ผลงานก็ถือว่าใช้ได้ยังไงก็เป็นเกมที่สนุกสุดมันโดยนักเตะทุกคนก็สามารถทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมแล้วละครับไม่ว่าจะอยู่สังกัดไหนเราก็เต็มที่กับต้นสังกัดที่เราอยู่ก็แล้วกันนะครับ แล้วแฟนๆนะครับคิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใครหากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงานและช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆต่อไปยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับหากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน